สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์สอนใช้ Canva วันนี้ผมจะพาทุกคนรู้จักกับคีย์ลัดต่างๆใน Canva ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ มาที่คำสั่งแรก คำสั่งคัดลอก Ctrl C เมื่อต้องการวางวัตถุที่คัดลอกให้กด Ctrl V หากต้องการย้อนกลับให้กด Ctrl Z หากต้องการทำซ้ำก่อนหน้า ให้กด Ctrl Z บวกด้วย Shift ต่อมาจะเป็นคีย์ลัดจัดตำแหน่งวัตถุ หากต้องการให้วัตถุอยู่ด้านหลัง กด Ctrl Bracket เปิด หากต้องการให้วัตถุอยู่ด้านหน้า กด Ctrl Bracket ปิด หากต้องการจัดกลุ่มวัตถุ เลือกวัตถุที่ต้องการจัดกลุ่ม จากนั้นกด Ctrl G ต้องการยกเลิกจัดกลุ่มวัตถุ กด Ctrl Shift G ต่อมาจะเป็นคีย์ลัดสำหรับการจัดการกับตัวข้อความหรือ text หากต้องการทำตัวหนังสือหนา กด Ctrl B ต้องการทำตัวหนังสือเอียง กด Ctrl I ต้องการขีดเส้นใต้ตัวหนังสือ กด Ctrl U ต้องการทำซ้ำตัวหนังสือ กด Ctrl D ต่อมา หากต้องการเพิ่มกล่องสี่เหลี่ยม กด R หากต้องการเพิ่มกล่องข้อความกด T ต้องการเพิ่มเส้นตรงแนวนอนกด L ต้องการเพิ่มวงกลมกด C เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคีย์ลัดใน Canva หวังว่าจะช่วยให้การทำงานของเพื่อนๆรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับ Canva อีก ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ